นูญสามารถที่จะครอบคลุมแล้วก็ใช้ได้กับชนทุกชั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณคุณอังคณามากขอแสดงความยินดีนะคะหวังว่า
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
จะได้เจอกันในรอบหนึ่งร้อยนะคะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะเรายังมีตัวแทนของภาคสื่อมวลชนด้วย วันนี้พี่ใหญ่ของเราคุณมานิตสุขสมจิตค่ะจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็เรียกว่าขวาดคะแนนน้ำใจจากพี่น้องสื่อมวลชนนะคะไปถึงเกือบยี่สิบกว่าคะแนนทีเดียวเราก็ได้เข้ารอบสองร้อยคนด้วยนะคะแม้พูดเป็นรอบอาจจะเหมือนนางงามเข้ารอบได้ไปโอ้คุณมานิตสุขสมจิตนี่ได้คะแนนเยอะมาก ได้ยี่สิบคะแนน เป็นตัวแทนจากภาคสังคมนะคะคุณมานิตเป็นคอลัมน์เป็นนักข่าวมานานเป็นคอลัมนิสต์ที่เก่งนะคะมีความแหลมคมแล้วก็มีความยุติธรรมรวมทั้งก็ทำหน้าที่สมอย่างที่ประชาชนภาคภูมิแล้วก็ไว้วางใจในฐานะสื่อมวลชนแล้วก็ทำงานอยู่ในสมาคมของสื่อมวลชนมาเป็นเวลานานด้วยไปกันที่คุณมานิตสุขสมจิตสวัสดีคุณมานิตค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณมานิตมีความเห็นอย่างไรกับรายชื่อสองร้อยท่านของสมาชิกสภาร่างที่ได้มาในวันนี้นะคะ
ก็เป็นรายชื่อที่เลือกมาจากจำนวนทั้งหมดพันกว่าคนนะครับพันเก้าร้อยกว่าคน
ค่ะ
ก็ คิดว่าเขาก็ก็ก็คงจะต้องไปเลือกให้เหลือร้อยคนฮะคอมชต้องไปเลือกให้เหลือร้อยคนนะครับ
ค่ะ ที่เขาวิจารณ์กันว่าภาครัฐเข้ามามากเกินไปคุณมานิตมีความคิดเห็นอย่างไรคะ
ครับ ก็ก็ถ้าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม แล้วมันจะมีผลอะไรมากน้อยแค่ไหนกับการที่เข้าไปเป็นหนึ่งร้อยในสภาร่างไหมคะ
อันนี้อันนี้ตัวผมเองผมผมก็ยังกำลังดูอยู่นะฮะว่า
อืม
ภาคไหนเป็นยังไงยังไงคือดูแต่ชื่ออย่างเดียวมันคงดูไม่ออก
ค่ะ
นะครับผมผมก็ยังไม่ไม่ไม่ค่อยแน่ใจว่ามันเป็นอย่างที่ว่าหรือไม่นะครับ
ค่ะคุณมานิตมองว่าการลงคะแนนในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
การลงคะแนน ก็ก็ก็เป็นไปตามที่ ที่ที่ออกมานั่นนะครับคือ
ค่ะ
เอ่อ คนหนึ่ง คนคนผู้เลือกเขาเลือกมาออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะแล้วขั้นตอนในการลงคะแนนล่ะคะเห็นมีคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันหลายคนเหมือนกัน
อืม ก็เป็นเป็น
บ้างก็บอกว่ามันน่าจะมีการบล็อกโหวตบ้างก็ว่าภาครัฐมาก บ้างก็บอกว่าเอ๊ะวิธีการมันไม่ค่อยจะรับเฉพาะสักเท่า นิดมองยังไงคะ
ไม่รับเนี่ยเนี่ย ก็มีคูหาก็เหมือนคูหานะครับ คนที่ว่าพอได้รับบัตร เลย
อืม
อาจจะ ยืนกาที่อื่นก็ได้ เป็นเพราะเจ้าหน้าที่เมื่อเมื่อแจกบัตร เขาก็กากันเลย
ค่ะ
นะ
อืม ค่ะในส่วนตัวคุณมานิตเองที่ มีแผนยังไงบ้างถ้าหากว่าเข้าไปเป็นสมาชิกไงสำหรับกฎหมายของสื่อมวลชนบ้างคะ
ครับคือคืออันนี้ก็พูดยากนะฮะเพราะ ทีแต่ว่าก็ เรื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญฉบับ คงจะต้อง คือก็คือเรื่องการแก้ ชาติ ร้อยสี่สิบที่ ปัญหาอะไรบ้างจนกระทั่งเกิดการ ต้องจะต้อง รับ พยายามไม่ให้ เกิดขึ้นมาอีกนะฮะนั่นประเด็นใหญ่แล้วก็ในเรื่องนั้นผมคิดว่าถ้าจะเป็นเรื่อง เอ่อ สิทธิ สื่อมวลชนนะครับ เรื่องสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชนนั้น รับการรับรองไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ฉบับ ถ้าเผื่อ เอ่อให้ ชนมีเสรีภาพในการที่แสวง มูลมาเพื่อให้ประชาชนได้อ่านได้ตัดสินใจ มากข้อมูลนั้นก็จะได้มาอย่างครบถ้วนรอบด้าน ทำให้การตัดสินใจของประชาชนเป็นไปอย่างถูกต้องครับ
ค่ะ ค่ะอืม เสรีภาพของสื่อมวลชนเรานี่พอเพียง เพิ่มเติมอะไรมากขึ้น
ใน ในรัฐธรรมนูญฉบับที่แล้วนั้นก็ นะครับแต่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่แล้วโดยเฉพาะ
อืม
สี่สิบเอ็ด นะครับที่
อืม
บอกว่า ให้สื่อมวลชนมีเสรีภาพเท่าที่ตามหากหากว่าได้ปฏิบัติ หลักจริยธรรมแห่งวิชาชีพ รัฐธรรมนูญยังบอกต่อว่าถ้าหากผู้บังคับบัญชา ให้เปลี่ยนแปลงอะไรไปเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
รัฐธรรมนูญฉบับที่แล้วไม่ได้ออกกฎหมายลูกมาคือว่า บอกว่าถ้าหากผู้บังคับบัญชามาสั่งการให้เปลี่ยนแปลงอย่างไรแล้วจะต้อง
อืม
มีโทษ อะไรเนี่ยไม่มีกฎหมายลูกอย่างนี้ มันก็เลยรัฐธรรมนูญ
ค่ะ ค่ะแต่จริงๆเสรีภาพและอิสระของสื่อมวลชน ที่มีพออยู่แล้วเนี่ย ในช่วงของระบอบ ท้อนให้เห็นว่าบางทีกฎหมายก็ไม่ช่วยอะไรเลยเหมือนกันใช่ไหมคะคุณมานิต ถึงตอนนั้นเราจะต้องมีอะไรเพิ่มเติมมาไหมคะ ของระบอบทักษิณมันก็มีส่วนหนึ่งสำคัญคือวิกฤตของสื่อมวลชนเนี่ย
ครับ
เราจะทำยังไงดีอะคะ
ผมผมผมคิดว่ามัน มีมา จาก ครับแล้วนะครับ
อืม
คนที่ หมายนั้นก็คงจะต้อง เอ่อ ให้ให้การบังคับใช้เนี่ยเป็นไปอย่างเสมอภาค มีผลอย่างจริงจัง ไม่เช่นนั้นแล้วนะฮะจะเขียนกฎหมายไว้อย่างสวยสดงดงามยังไงก็ตามถ้าคนไม่เคารพกฎหมายไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย
อืม
ก็ กฎหมายนั้นก็มันก็ไม่มีผลอะไรนะครับ
ค่ะอืม
คือที่ บางคน ไม่กล้าหรือว่าบางคนคิดว่า